สำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับดวงชะตาในเดือนธันวาคม เดือนสุดท้ายของปี 2567 ก่อนอื่นบอกก่อนตรงนี้นะครับว่า วันที่ 4 ธันวาคมดาวเกตย้าย นะครับย้ายราศีแต่เป็นการย้ายที่ ไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวลัคนาราศีมีน พอวันที่ 4 ดาวเกตย้ายปั๊บวันที่ 5 ดาวศุกร์ย้าย ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะหรือเรียกง่ายๆว่าเรือนลาภของชาวลัคนาราศีมีนและช่วงกลางๆเดือนนั่นคือวันที่ 16 ธันวาคม ดาวอาทิตย์ย้ายไปอยู่ในเรือนที่ 10 ในเรือนกัมมะหรือภพกัมมะเรือนการงานของชาวลัคนาราศีมีน นะครับ จึงนะครับเป็นคำพยากรณ์ตามรอบวงโคจรของดวงดาวนะครับฉบับซินแสหมิงในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมีน มีทั้งช่วงจังหวะที่ดีและช่วงจังหวะที่ทำอะไรต้องระวัง สลับกันตลอดแทบทั้งเดือน ยกตัวอย่างเช่นวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ชีวิตก็มีความราบรื่นดี มีความแฮปปี้มีความเบิกบานใจ มีความรู้สึกอารมณ์ดีทำอะไรก็สำเร็จได้โดยง่ายแต่พอเข้ามาถึงวันที่ 6 จนถึงวันที่ 10 ช่วงนั้นกลับอืดๆล่าช้าไปหมด แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องระวังคำพูดการแสดงออกทั้งภาษากายหรือแม้แต่เรื่องของคำพูดที่แสดงออกทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์ก ระมัดระวังในช่วงนั้นนะครับอย่าไป take action อะไรมากนัก เป็นช่วงที่ควรจะสงบปากสงบคำหรือรู้ว่าอะไรที่ควรพูดไม่ควรพูดอะไรที่ควรแสดงออกหรือไม่ควรแสดงออก วันที่ 11 จนถึงวันที่ 15 ช่วงนั้นการเงินการทองถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีความสำเร็จมีโชคดีในเรื่องของการเงิน เป็นช่วงที่เหมาะแก่การเจรจากับลูกค้าเป็นช่วงที่เหมาะที่จะเจรจาในการเปิด การขายต่างๆหรือการปิดการขายปิดดีลอะไรต่างๆมีความเป็นไปได้ทั้งหมดและก็มีโอกาสที่จะสำเร็จในช่วงจังหวะที่ดีตรงนั้น วันที่ 16 จนถึง 20 เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ชาวลัคนาราศีมีนทำอะไรต้องระวังรอบคอบ ขับรถขับราให้ระวังอารมณ์เสียง่ายและตัดสินใจทำอะไรส่วนใหญ่จะพลิกล็อก ไม่ค่อยได้อย่างหวังในช่วง 16 ถึง 20 พอ 21 จนถึงวันที่ 25 ช่วงนั้นชะตาพลิกกลับเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากทำอะไรก็สำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนทำอะไรก็มีแต่คนคอย support มีแต่คนคอยช่วยเหลือมีแต่คนคอยช่วยเป็นไม้เป็นมือให้คุณผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักหรือไปหยิบจับทำอะไรก็ตามมักจะ ได้รับคำเยินยอกลับมา แล้วก็จะมาจุกจิกหงุดหงิดอีกครั้งหนึ่งช่วงปลายเดือนแต่จะเป็นเรื่องของความรักในช่วง 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นอารมณ์เสียง่าย อารมณ์ไม่ค่อยดี ขวางตูขวางหูขวางตาไปหมด ผัวกวนใจเมียกวนตีนทำอะไรก็รู้สึกไม่ค่อยถูกอกถูกใจเลยนี่จึงเป็นที่มาของคำพยากรณ์ที่ผมบอกแล้วไงว่ามันดีและไม่ดีสลับกันทั้งเดือน ก็ขอให้ฟังตรงนี้แล้วนะครับฟังเป็นไกด์ไลน์นะครับเป็นแผนที่ชีวิตช่วงไหนดีก็ ทำเต็มที่ช่วงไหนไม่ดีก็ผ่อนหน่อยช่วงไหนต้องระวังเราก็ควรจะระวังตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้วตรงนี้ เดือนนี้หาโอกาสไปทำบุญสุนทานเยอะๆนะครับนะผมว่าน่าจะส่งผลดีเสริมชะตาให้กับชาวลัคนาราศีมีนอยู่ไม่น้อยอาจจะเป็นวัด ยังต่างถิ่นหน่อยก็ได้หรือพระที่สูงอายุหน่อยก็ถูกโฉลกดีมากกับชาวลัคนาราศีมีน ตามที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ให้ฟังไปแล้ว ส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าสำหรับคนที่มีคู่อยู่ความสัมพันธ์ก็ยังไปได้ แม้จะติดติดขัดขัดบ้างคุยกันไม่เข้าใจบ้างแต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้มีปากเสียงมากมายส่วนคนที่ยังโสดอยู่ในเดือนนี้มีโอกาสพบรักจากโลกออนไลน์หรือจากใครคนหนึ่งที่เราเคยรู้จักกันมาก่อนในสถานะคนรู้จักอื่นๆแต่กลับกลายเป็นว่าเขามาปิ๊งเราหรือเราปิ๊งเขาหรือต่างฝ่ายต่างปิ๊งซึ่งกันและกันนั่นเองซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านโชคดี